ความประทับใจ ในตอนนั้น เป็น ความประทับใจอย่างสูงเลยค่ะเพราะว่ามีโอกาสแรก ที่สำเร็จแล้วได้มีโอกาสได้มากราบถวายบังคมและได้ถวายงานอย่างใกล้ชิดอย่างนี้และท่านก็ได้พระราชทานพรว่า ขอให้เราเนี่ยมีความตั้งใจในการทำงาน ไม่ท้อถอยให้นำชื่อเสียงมาให้ทำอย่างเต็มที่คำนี้ที่ติดใจอยู่ถึงทุกวันนี่นะคะเหมือนเสียงพระดำรัสนี่มันอยู่ในหู ตลอดเวลาแล้วเป็นโอกาสที่ว่า ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน และจากการที่ได้รับพรจากพระองค์ท่านแล้วเราก็ตั้งใจทำงานอย่างที่ได้รับพรท่านจากพระองค์พระราชทานมาเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ดิฉันได้มาถึง สู่เป็นศิลปินแห่งชาติ ด้วย ด้วยพรพระราชทานจากท่านที่ถือเป็นมงคลในชีวิต อย่างสูงสุด เพราะนั้นขอให้กำลังใจของพระองค์จากที่ได้จากพระองค์ท่านเนี่ยเราเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยขอให้ช่วยพวกเราช่วยกันรักษา ศิลปวัฒนธรรมอันนี้ไว้ค่ะ เอยโอ ว่า เออนิจจัง เอย สีดาเอย จะนาย เลย เอยมา มวย จะนาย เลย มามวยเออ เออ สร้าง ขาว